อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าได้แช่น้ำเย็นๆก็คงจะฟินมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็มาหาที่พักใกล้น้ำตก เห็นน้ำใสๆแล้วใจมันก็อดไม่ไหวค่ะ อยากกระโดดน้ำเล่น อยากลงไปแหวกว่าย แช่น้ำเพลินๆให้คลายร้อนกันสักหน่อยค่ะ บอกเลยนะคะว่าน้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา อย่ารอช้าค่ะ ตามเรามาเลยค่ะ กับตากล้องกากๆค่ะ เมื่อถึงช่วงของความร้อนที่เข้ามาย่างกายในทุกขณะนะคะ มันทำให้เราเนี่ยต้องตามหาความเย็นความชุ่มฉ่ำมาเติมกันสักหน่อย ในการเดินทางออกไปท่องเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการเดินทางที่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ในการขับรถชมทัศนียภาพจากกรุงเทพผ่านตัวเมืองกาญจนบุรี มุ่งสู่ปลายทางอำเภอศรีสวัสดิ์และจุดมุ่งหมายของเราก็คือ Kirin tara pool villa นะคะ ก็เป็นที่พักบรรยากาศที่ดีมากๆ มีทั้งวิวภูเขาติดแม่น้ำ และที่สำคัญก็ใกล้น้ำตกเอราวัณอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเล่นน้ำตกกันค่ะ สำหรับวันนี้ของที่นี่นะคะ เราก็เหมา pool villa ทั้งหลังค่ะ เพราะว่ามากันแบบยกครอบครัว ในบ้านหนึ่งหลังนะคะ ก็จะแบ่งไปด้วยสี่ห้องนอนค่ะ ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีห้องรับแขก มีห้องน้ำ แล้วก็ตัวด้านบนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งสไตล์นอร์ดิกนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเลยนะคะ มีแอร์เย็นฉ่ำ และสำหรับราคาเหมาหลังนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบใบเทาค่ะ ถ้าจะพูดอย่างนั้น แต่เอาจริงๆแล้วนะคะ ก็เรื่องรีวิวเนี่ยมันไม่ใช่ทางของเราค่ะ เอาเป็นว่าไปเดินสำรวจแล้วมาเล่าสู่กันฟังจะดีกว่า หลังจากที่เราเดินสำรวจห้องกันครบทุกมุมแล้วนะคะ พอเราเดินออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ และบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์ครัวเตาปิ้งย่าง พร้อมบริการ ซึ่งเราสามารถที่จะประกอบอาหารนั่งดื่มแบบชิลๆชมวิวแม่น้ำวิวภูเขา บรรยากาศมันดีจริงๆเลยล่ะค่ะ พอเราจัดเตรียมกระเป๋าเข้าห้องแล้วนะคะ สระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่จะทำให้เราคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็เล่นน้ำกันสนุกสุดเหวี่ยงจนลืมร้อนไปเลยล่ะค่ะ สำหรับใครนะคะ ก็บอกว่าพระอาทิตย์ซึ่งอยู่ตรงไหนก็เป็นพระอาทิตย์ดวงเดียวกัน และพระอาทิตย์ตกที่ไหนก็คงจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่สำหรับที่นี่นะคะ การได้มานั่งชมพระอาทิตย์ตกริมน้ำแบบเนี้ย บรรยากาศดีๆที่เงียบสงบเนี่ย มันทำให้เราลดความเครียดจากความอ่อนล้าในวันทำงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ตื่นเช้าๆกับบรรยากาศดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ หลังจากที่เรานั่งทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รีบเดินทางไปที่น้ำตกเอราวัณกันต่อค่ะ เพราะเรากลัวว่าสายแล้วคนจะเยอะ เราสามารถที่จะขับรถไปจอดตรงที่จอดรถของน้ำตกได้เลย สำหรับช่วงนี้นะคะ เช้าๆเนี่ยที่จอดรถก็จะโล่งเลยแหละค่ะ ก่อนเข้าน้ำตกเราก็แวะซื้ออาหารซื้อน้ำดื่มกันก่อนค่ะซึ่งบริเวณน้ำตกนะคะ เราก็สามารถที่จะนำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเข้าไปทานได้ค่ะ แต่ก็อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ ตอนแรกอ่ะก็ตั้งใจว่าจะเดินเข้าไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแนะนำใหม่ดีกว่า โดยสารโดยรถกอล์ฟจะสะดวกกว่าค่ะ เพราะจากที่จอดรถเข้าไปเนี่ยก็อีกเกือบครึ่งกิโลค่ะ พอถึงบริเวณน้ำตกเนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเล่นน้ำนะคะ ก็ต้องสวมชูชีพนะคะ ถ้าใครไม่สวมชูชีพเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ให้ลงน้ำเด็ดขาด ซึ่งตรงนี้มีให้เช่าตัวละ ยี่สิบบาท สำหรับน้ำตกเอราวัณนะคะ ก็มีชื่อเดิมว่าน้ำตกสะด่องม่องล่ายนะคะ เพราะว่าต้นน้ำเนี่ยเกิดจากลำห้วยม่องล่าย ไหลผ่านหน้าผาและก็ชั้นหินต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นด้วยกัน ก็ระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรค่ะ และแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีชื่อเฉพาะ แล้วก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไปค่ะ หลังจากที่ได้ชูชีพกันแล้วนะคะ เราก็เดินตามเสียงน้ำตกไปอย่างชั้นที่สอง ที่มีชื่อเรียกว่าวังมัจฉา ส่วนชั้นที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ มีชื่อว่าไหลคืนรังค่ะ และน้ำตกทุกชั้นเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกนะคะ อย่างชั้นที่สามเนี่ยก็จะเรียกผาน้ำตก ชั้นที่สี่ชื่ออกผีเสื้อ ชั้นที่ห้าเบื่อไม่ลง ชั้นที่หกดงพฤกษา และก็ชั้นที่เจ็ดเนี่ยคือภูผาเอราวัณค่ะ เราเดินกันต่อค่ะตามธารน้ำตกที่ลดหลั่นกันสูงต่ำเป็นชั้นๆนะคะ ก็จะมีฝูงปลาพวงน้อยใหญ่แหวกว่ายตามน้ำให้เราได้ชื่นชมความสวยงามตลอดทางเลยล่ะค่ะ พอมาถึงบริเวณน้ำตกชั้นสองนะคะ มีน้ำเยอะทีเดียวค่ะ นี่ขนาดว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ น้ำใสแล้วก็เย็นมากๆ เราอดไม่ไหวที่จะต้องลงไปแหวกว่ายให้ชุ่มปอด แถมยังมีฝูงปลาพวงมาตอดตามตัวกันตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนได้สปาไปในตัวเลยล่ะค่ะ ใจจริงแล้วนะคะ เราก็อยากอยู่แบบนี้อีกสักวันค่ะ แต่ด้วยความเป็นจริงนะคะ เราก็เดินทางกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงไป โลกแห่งความดิ้นรนเอาชีวิตรอด กับคำว่ามนุษย์เงินเดือน ทำให้เราต้องจากลาไปแล้วล่ะค่ะ ชีวิตติดธรรมชาติสำหรับความสุขของเรานะคะ ก็คือการออกไปสำรวจเส้นทาง และก็ตามหาความสุขที่เราต้องการ และถ้าหากใครที่ต้องการใกล้ชิดธรรมชาติ บรรยากาศดี มีภูเขา มีน้ำตกที่ไหลเย็นเห็นตัวปลา มีสถานที่ให้ลงไปแหวกว่ายให้ชุ่มปอด สถานที่ดีๆ ที่ไม่มีมลภาวะ เดินทางก็ไม่ไกลค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เรามาสัมผัสด้วยตัวเราเองกันอีกหลายที่ เพราะที่นี่ กาญจนบุรี